สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเฉลยโจทย์ปัญหาวิชาอสมการนะครับสำหรับคณิตศาสตร์โอลิมปิก สอวน เฉพาะข้อ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า นะครับส่วนข้ออื่นๆก็จะอยู่ในคลิปอื่นนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปก็เลยต้องแบ่งเป็นส่วนๆย่อยๆนะครับแล้วก็สำหรับเด็กมต้นมปลายที่แวะมาดูวิดีโอแล้วยังไม่ได้ดาวน์โหลดเอกสารนะครับสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการดูวิดีโอนี้ได้ฟรีๆตามลิงก์นะครับซึ่งผมจะใส่ไว้ใน ใต้วิดีโอนี้ หรือสำหรับเอกสารที่จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับก็จะอยู่ใน playlist ของ YouTube Channel นี้นะครับใครที่ ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับขอเชิญชวนให้กด Subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ทางคณิตศาสตร์ตั้งแต่ของม.ปลายของสอวนของป.ตรี ป.โท ป.เอกได้เรื่อยๆนะครับโอเคครับ สำหรับคนที่ Subscribe แล้วแล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มาเริ่มที่ข้อ สิบเก้า เลยนะครับโจทย์บอกว่าให้ x y z มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับจงพิสูจน์ว่า x บวก y บวก z ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสามเนี่ยมากกว่าเท่ากับ x square root y z บวก y square root z x บวก z square root x y นะครับ ก็คือผมอาจจะมองเป็น Cauchy inequality ได้ด้วยนะครับสมมติอันนี้คือข้างขวานะ ถ้าผมดึง square root x y z ออกนะครับข้างในมันจะเหลือ square root x บวก square root y บวก square root z นะครับ แล้วก็ x y z ผมใช้ A M G M inequality ก่อนนะครับตัวนี้สามตัวคูณกันถอดรากที่สามเนี่ย มันจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ สามตัวบวกกัน หารด้วยสามอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นจะเห็นว่าเราเราได้มาหนึ่งตัวละคล้ายๆอย่างนี้นะครับ x บวก y บวก z ส่วนสามคล้ายๆกันแต่ยังไม่เหมือนเป๊ะนะครับแล้วก็พอ เรายกกำลังสามมันก็จะเป็น x บวก y บวก z ยกกำลังสามนะครับส่วนยี่สิบเจ็ดแล้วก็ใส่ square root ไปมันก็คือถอดรากที่สอง แล้วก็ square root x บวก square root y บวก square root z เนี่ย นะครับผมมองเป็นหนึ่งคูณ square root x บวกหนึ่งคูณ square root y บวกหนึ่งคูณ square root z เนี่ยแล้วก็ใช้ Cauchy inequality นะครับมันก็จะน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองถอด root แล้วก็ พวกนี้กำลังสองบวกกันถอด root นะครับก็คือ x y z อย่างนี้ ครับโอเค ก็อันเป็นอันที่สามนะครับดังนั้นเนี่ยจากหนึ่งนะครับข้างขวาที่เราทำมาเนี่ยมันเท่ากับตัวนี้คูณตัวนี้แล้วก็ในสองเนี่ยตัวนี้น้อยกว่าตัวนี้นะครับแล้วก็ในสามเนี่ยตัวนี้น้อยกว่าตัวนี้ดังนั้น r ตัวนี้ครับซึ่งก็คือตัวนี้คูณตัวนี้เนี่ยมันก็จะน้อยกว่าตัวนี้คูณตัวนี้นะครับ ก็บอกจากหนึ่ง สอง สามนะหนึ่ง สอง สามเนี่ย ผมก็ได้ว่า r เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ x บวก y บวก z นะครับแล้วก็ ยกกำลังสามส่วนสองนะครับ แล้วก็สามยกกำลังสามส่วนสองคูณกับ ตัวนี้ตัวนี้คือสามถอดรูทก็คือสามกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ แล้วก็อีกตัวก็เป็น x บวก y บวก z ถอด square root ก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับพอเราคิดเลขมาเนี่ยอันนี้มัน x บวก y บวก z กำลังสามส่วนสองอันนี้กำลังหนึ่งส่วนสองเนี่ยก็เอาตัวนี้กับตัวนี้บวกกันมันก็จะกลายเป็นสี่ส่วนสองซึ่งคือกำลังสองนะครับเอาตัวนี้ตัดนี้เหลือสามซึ่งก็จะเหมือนในโจทย์คือตัวนี้นะครับเราก็เลยได้ว่าตัวเนี้ยก็คือเท่ากับข้างซ้ายของโจทย์แล้วนะครับสมมตินี่คือข้างซ้ายเอานี่นะครับก็สรุปว่าเสร็จแล้ว อันนี้คือวิธีแรกก็คือใช้ Cauchy inequality นะครับอีกแบบหนึ่งครับเราสามารถนึกถึงสมการบางอันที่เราเคยพิสูจน์ไปแล้วนะครับ ซึ่งพิสูจน์ไปนานแล้วนะครับที่เราจับคู่ทีละอันแล้วใช้ เอ เอ็ม จี เอ็ม inequality ดังนั้นเนี่ยเราสามารถกระจายข้างซ้ายของอสมการเนี่ยนะครับ x บวก y บวก z ทั้งสองเนี่ยออกมาเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสอง บวก z กำลังสอง บวก สอง เอ็กซ์ วาย บวก สอง เอ็กซ์ แซด บวก สอง วาย แซด เนี่ยตัวนี้มันก็เลยมากกว่าเท่ากับสามเท่าของ xy บวก xz บวก yz พอเราหารสามทั้งสองข้างเนี่ย อันหนึงก็จะเหมือนในโจทย์ละ x บวก y กำลังสอง x บวก y บวก z กำลังสองส่วนสามนะครับ มากกว่าเท่ากับ xy บวก xz บวก yz เรียบร้อย แล้วตรงเนี้ยก็คือถ้าใครจำได้ก็คือว่าเราเคยแสดงไปแล้ว xy บวก xz บวก yz เนี่ยมันมากกว่าเท่ากับตัวนี้สำหรับคนที่ลืมแล้วก็คือเราจับคู่อย่างเงี้ยนะครับ xy บวก xz เนี่ย มากกว่าเท่ากับใช้ เอ เอ็ม จี เอ็ม equality นะครับสองตัวนี้บวกกันก็จะมากกว่าเท่ากับสองคูณ square root ของสองตัวนี้คูณกันซึ่งออกมาเป็น x square root yz แล้วก็พอจับคู่ xz x xy กับ yz นะครับ มันก็จะออกมาเท่ากับ มากกว่าเท่ากับสอง y square root xz แล้วก็จับคู่อันสุดท้ายเป็น xz บวก yz เนี่ยก็จะมากกว่าเท่ากับสองพอเราเอาสามอสมการนี้บวกกันนะครับมันก็จะได้ว่า ตัวเนี้ยนะครับมากกว่าหรือเท่ากับตัวในโจทย์ก็เลยจบการพิสูจน์ข้อ สิบเก้า นะครับ ต่อไปมาดูข้อ ยี่สิบ ครับ พอลองสักพักก็จะเห็นว่ามันมันไม่ได้ยากนะก็คือมันสามารถทำ เอ เอ็ม จี เอ็ม inequality สองทีแค่นั้นก็คือว่า x กำลังสี่บวก y กำลังสี่เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับสองแล้วก็ square root สองตัวนี้คูณกันนะครับซึ่งออกมาเป็น สอง x กำลังสอง y กำลังสองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอ x กำลังสี่บวก y กำลังสี่บวก z กำลังสองก็เลยมากกว่าเท่ากับ สอง x กำลังสอง y กำลังสองบวก z กำลังสอง แล้วก็ใช้ เอ เอ็ม จี เอ็ม inequality อีกรอบก็จะเป็นมากกว่าเท่ากับสอง square root สองตัวนี้คูณกันนะครับ อย่างนี้ ก็เลยออกมาเป็นสอง square root สอง x y z นะครับตอนนี้ x y z เป็นบวกนะครับดังนั้นถอด square root x กำลังสองก็เลย ไม่ได้เขียน absolute แล้วแล้วก็สอง root สองก็คือ square root แปดนะครับ ก็เลยจบการพิสูจน์ข้อ ยี่สิบ สั้นๆแบบนี้นะครับ ต่อไปข้อ ยี่สิบเอ็ด ครับ ยี่สิบเอ็ด ผมก็ใช้ เอ เอ็ม จี เอ็ม inequality ตรงๆก่อนเลยนะครับ ดังนั้น x กำลังสองส่วน y ลบหนึ่งเนี่ยบวก y กำลังสองส่วน x ลบหนึ่งเนี่ยตอนนี้ทุกตัวเป็นบวกนะ x y มากกว่าหนึ่งดังนั้นทุกอย่างเป็นบวกหมดอยู่แล้ว ผมก็ใช้ตรงๆ อันนี้ก็จะมากกว่าเท่ากับสอง square root สองตัวนี้คูณกันนะครับ ก็เป็น x กำลังสองส่วน y ลบหนึ่งคูณ y กำลังสองส่วน x ลบหนึ่งผมจัดรูปใหม่มันก็จะออกมาเป็น สอง x ส่วนส่วน x ลบหนึ่งแล้วกันนะครับ เอามาอยู่ square root x ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็แล้วก็มี y ส่วน square root y ลบหนึ่งนี่นะครับ แล้วก็จัดรูปครับไอ้ x ส่วน square root x ลบหนึ่งเนี่ย ผมจัดรูปได้เป็น x ลบหนึ่งบวกหนึ่งส่วน square root x ลบหนึ่งซึ่งก็คือ square root x ลบหนึ่งบวกหนึ่งส่วน square root x ลบหนึ่งเงี้ยนะครับ ก็เลยออกมาอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็ทำนองเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นออกมา y ลบหนึ่งบวกหนึ่งส่วน square root y ลบหนึ่งพอจัดรูปนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะนึกถึง เอ เอ็ม จี เอ็ม equality อีกรอบอีกรอบนะครับ ที่บอกว่า a บวกหนึ่งส่วน a เนี่ย มันก็จะมากเท่ากับสอง สองตัวนี้คูณกันนะครับ ซึ่งออกมาเป็น สอง นั่นเองนะครับ ดังนั้นผมมองว่านี่คือ a บวกหนึ่งส่วน a มันก็เลยมากกว่าเท่ากับสอง อันนี้ก็ a บวกหนึ่งส่วน a ก็เลยมากกว่าเท่ากับสองนะครับ ดังนั้นโดย เอ เอ็ม จี เอ็ม equality ใช้กับตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย มันก็เลยออกมาเป็นมากเท่ากับสองคูณสองคูณสอง ซึ่งก็คือแปด ดังนั้นเราทำได้ละว่าตัวนี้นะครับทำมาเรื่อยๆนะครับ ออกมาเป็นมากกว่าเท่ากับแปด ซึ่งก็ตรงกับตัวในโจทย์นั่นเองนะครับ ก็เลยจบข้อ ยี่สิบเอ็ด ต่อไปมาดูข้อ ยี่สิบสอง ครับ นี่ผมให้ เอ บี ซี มากกว่าศูนย์ แล้วก็ เอ บี ซี เท่ากับหนึ่งนะครับ นั้นอย่างไอ้พวกเนี้ยผมมองได้ว่ามันคือมันคือหนึ่งส่วน c กำลังสามบวกกับหนึ่งส่วน a กำลังสามนะครับ แล้วก็หนึ่งส่วน b กำลังสามนะครับ อันนี้คือฝั่งขวา เอ้ย ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยมันมีสองเท่า มันมันมองเป็นอย่างนี้ a กำลังสอง b บวก b กำลังสอง c บวก c กำลังสอง a อันนึง และอีกอันเนี่ยเพื่อให้มันเหมือนกับชุดเนี้ยนะครับ ผมสามารถ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เท่ากับนะครับ มากกว่าเท่ากับ อันนี้คือสมการที่โจทย์ต้องการเนี่ยมัน equivalent กับสมการนี้นะครับ a กำลังสอง b นะครับ ผมมองอีกแบบก็คือผมสามารถคูณคูณ b กับ c กำลังสองนะครับได้นะครับมันก็คือ b c กำลังสองแล้วก็อย่าง b กำลังสอง c เนี่ยนะครับ ผมอาจจะมองเป็นผมคูณ a กำลังสอง c เข้าไปนะครับ ข้างบนก็จะเหลือหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว c กำลังสอง a เนี่ยผมคูณ a กับ b กำลังสองเข้าไปเนี่ยข้างบนจะเหลือหนึ่งนะครับ ดังนั้นพอเรามองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ตัวนี้กับชุดนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆการใช้ rearrangement inequality ชุดนี้ก็เช่นกันนะครับก็จะคล้ายๆการใช้ rearrangement inequality ดังนั้นเราก็ a กำลังสอง b กำลังสองกับ c กำลังสองเนี่ยถ้าผมมอง sequence นี้นะครับกับ sequence อีกอันนะครับก็คือ a b c นะครับ แล้วก็อีกอันก็จะเป็น b แล้วก็ c แล้วก็ a เนี่ย ก็คือการที่เรามอง a กับ b เนี่ยเราจะเห็นว่า sequence a กับ b มันเรียงความมากน้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้า a มากกว่า b a สองก็มากกว่า b สองอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ทุกอย่างเป็นบวกหมดนะครับดังนั้น a กับ b เรียงเหมือนกันพอเรียงเหมือนกันเนี่ยเวลาเอามาคูณกันตัวต่อตัวแล้วบวกกันเนี่ยมันจะมากกว่าการคูณ a กับ c เพราะว่า a กับ c เรียงคนละแบบและและ c กับ c เป็น permutation ของ b นะครับลักษณะนี้ก็คือ rearrangement inequality นะครับผมก็บอกว่าโดย rearrangement inequality นะครับ เราก็จะได้ว่าบวกกับ b กำลังสองคูณ b บวก c กำลังสองคูณมันก็ต้องมากกว่าแบบอื่นมากกว่าแบบไหนก็คือมากกว่าแบบ ผมอาจจะ fix a กำลังสอง b สอง c กำลังสองไว้และ a b c เนี่ยสลับกันให้มันเหมือนที่เราต้องการซึ่งในที่นี้ก็คือสลับแบบใน c เนี่ย b c a นะครับ ผมก็เลยบอกว่ามันมากกว่าเท่ากับ b นะครับแล้วก็ c แล้วก็ a อย่างนี้นะครับซึ่งก็คือ a กำลังสามบวก b กำลังสามบวก c กำลังสามเนี่ยมากกว่าเท่ากับ a กำลังสอง b บวก b กำลังสอง c บวก c กำลังสอง a นะครับซึ่งก็คือคู่ชุดนี้กับชุดนี้นะครับ ว่าว่าอันไออันอันเนี้ยมากกว่าเท่ากับตัวนี้นะครับส่วนอีกตัวเราก็ทำในทำนองเดียวกันครับว่า ถ้าผมมองเป็นหนึ่งส่วน c กำลังสอง หนึ่งส่วน a กำลังสอง หนึ่งส่วน b กำลังสองนะครับกับ e เนาะแล้วก็ f แล้วกันนะครับ อันนี้หนึ่งส่วน c หนึ่งส่วน a หนึ่งส่วน b เนี่ย กับอีกอันทำให้เหมือนครับ c กำลังสองมันเจอ b ตรงนี้ แล้วก็ a กำลังสองมันเจอ c นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเราก็โดยขอย่อๆแล้วนะ อาร์ ไอ แล้วกันนะโดยใช้ rearrangement inequality เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเราเอา d คูณ e นะครับก็คือสองชุดเนี้ยนะครับมันมันเรียงเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้อันนี้เนี่ยก็คูณกันอย่างเงี้ยนะครับบวกกันมันเรียงเหมือนกันดังนั้นมันจะมากกว่าเท่ากับนะครับ แบบหนึ่งส่วน c กำลังสอง หนึ่งส่วน a กำลังสอง หนึ่งส่วน b กำลังสองเนี่ยแล้วก็สลับเรียงสับเปลี่ยนพวกหนึ่งส่วน c หนึ่งส่วน a หนึ่งส่วน b เนี่ยเรียงสลับกันซึ่งผมจะสลับกันให้เหมือนใน f ก็คืออันนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วน b หนึ่งส่วน c ดังนั้นซึ่งก็คือพอแปลงออกมานะครับ เดี๋ยวที่ไม่พอละ ขอเขียนด้านนี้เลยนะครับ ก็คือ หนึ่งส่วน c กำลังสามบวกหนึ่งส่วน a กำลังสามมันมากเท่ากับ หนึ่งส่วน c กำลังสอง b บวกหนึ่งส่วน a กำลังสอง c ซึ่งตัวเนี้ยนะครับ c a b ตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ c กำลังสอง b ก็คือตัวนี้ a กำลังสอง c ก็คือตัวนี้ แล้วก็ b กำลังสอง a ก็คือตัวนี้นะครับ เราก็เลยได้ว่าตัวนี้มากกว่าตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้มากกว่าตัวนี้ ดังนั้นพอ สอง ตัวนี้บวกกันก็เลยมากกว่า สอง ตัวนี้บวกกัน ซึ่งก็คือเหมือนในโจทย์นั่นเองนะครับ ก็เลยจบข้อ ยี่สิบสอง ครับ ต่อไปมาดูข้อ ยี่สิบสาม นะครับ ข้อ ยี่สิบสาม อันนี้มันเป็นโจทย์เก่านะ ก็คือเราสังเกตได้โดยง่ายว่าถ้าเราจับคู่ทีละ สอง ตัวเนี่ย แล้วใช้ เอ เอ็ม จี เอ็ม inequality ก็จะได้คำตอบทันที ก็คือว่าผมจับคู่แรก a กำลังสองบวก b กำลังสองอย่างเงี้ยนะครับ สองตัวนี้บวกกันก็จะมากกว่าเท่ากับ สอง คูณ square root สองตัวนี้คูณกันนะครับ ซึ่งออกมาเป็น a ส่วน c นะครับ พอมาก็จับคู่นี้ ก็ออกมาเป็น สอง c ส่วน b นะครับ แล้วก็จับอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็คือ เอ้ย เขียนผิดนะครับ ขอโทษ b กำลังสองส่วน c กำลังสองบวกกับ c กำลังสองส่วน a กำลังสองเนี่ย คิดเลขเหมือนเดิมนะครับ ก็จะออกมาเป็น สอง b ส่วน a เนี่ย แล้วเราพอเราเอาฝั่งเนี้ยบวกกันหมดเนี่ย มันก็จะเป็น สอง เท่าของ a กำลังสองส่วน b กำลังสอง a ส่วน c นะครับ บวก พอสองตัดสองข้างเนี่ย เราก็เทียบดูได้ว่ามันเหมือนในโจทย์นะครับเนี่ย a a b b c c a นะครับ a b b c c a แล้วก็ b ส่วน a ตรงนี้นะครับ เหมือนกัน แล้วก็ c ส่วน b ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็ a ส่วน c นะครับ ก็เลยจบข้อ ยี่สิบสาม ครับ ต่อไปไปดูข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ มันคือสมการที่เราพิสูจน์ไปแล้วนะครับ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเนี่ย มากเท่ากับ x y บวก y z บวก z x ซึ่งอันนี้เป็นจริงสำหรับทุก x y z ที่เป็นจำนวนจริง ดังนั้นเนี่ย a กำลังสองบวกหนึ่งส่วน b กำลังสองบวกหนึ่งส่วน c กำลังสองเนี่ยคล้ายๆว่า x คือหนึ่งส่วน a นะครับ ดังนั้นมันก็จะมากกว่าเท่ากับหนึ่งส่วน a คูณหนึ่งส่วน b บวกหนึ่งส่วน a คูณหนึ่งส่วน c บวกหนึ่งส่วน b คูณหนึ่งส่วน c แล้วก็ออกมาเป็นหนึ่งส่วน ab บวกหนึ่งส่วน ac บวกหนึ่งส่วน bc นะครับ พอเราหาคอรนอก็เป็น abc แล้วก็ c บวก b บวก a นะครับ ดังนั้นก็จะเหมือนในโจทย์แล้วนะครับ ก็เลยจบข้อ ยี่สิบสี่ ครับ ต่อไปมาดู ข้อ ยี่สิบห้า นะครับ โจทย์บอกว่าให้ A B และ C เป็นความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยม จงพิสูจน์ว่า A ส่วน B บวก C ลบ A นะครับ แล้วก็ B ส่วน C บวก A ลบ B แล้วก็ C ส่วน A บวก B ลบ C มากกว่าเท่ากับสาม ตอนนี้เนี่ย ผมอาจจะบอกก่อนว่าโดยไม่เสียในทั่วไปก่อนนะครับ เพราะคิดว่ายังไงคงต้องใช้ rearrangement equality นะครับ ดังนั้นอันนี้ อันนี้โดยไม่เสียในทั่วไปนะครับ A มากกว่าเท่ากับ B B มากกว่าเท่ากับ C นะครับ จะเห็นว่า A B C สลับกันยังไงโจทย์ฝั่งนี้เท่าเดิมกันดังนั้นโดยไม่เสียในทั่วไปเรา assume ได้ อันนี้อย่างแรก แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยอย่าลืมว่าตัวข้างล่างเนี่ยเป็นบวกหมดนะครับ เรารู้ว่า มันเป็นมันเป็นความยาวด้านสามเหลี่ยมเนี่ย เวลาเอาสองด้านบวกกันเนี่ย มันจะมากกว่าอีกด้าน ความยาวอีกด้านนะครับ นั้น A บวก B มากกว่า C แล้วก็ A บวก C ก็มากกว่า B แล้วก็ B บวก C ก็มากกว่า A ดังนั้นอย่างเช่น B บวก C ลบ A เนี่ย มันก็เป็นบวก C บวก A ลบ B แล้วก็มองตรงเนี้ยนะครับว่าไอ้ตรงนี้ก็เป็นบวก A บวก B ลบ C ก็รู้ว่าตรงนี้เป็นบวก ดังนั้นทุกอย่างเป็นบวกหมด จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องสลับเครื่องหมายหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ใช้อสมการต่างๆได้ตามปกติ โอเค ต่อมาครับ การที่ A มากกว่าเท่ากับ B B มากกว่าเท่ากับ C เนี่ย เราก็จะได้ทันทีว่า A บวก B ลบ C มากกว่าเท่ากับ A บวก C ลบ B แล้วก็มากกว่าเท่ากับ B บวก C ลบ A และทุกอย่างมากกว่าศูนย์นะอย่างนี้ ที่ผมบอกไปว่าตอนนี้กำลังพยายามจะใช้ rearrangement equality ดังนั้นผมต้อง นึกต้องมาดูว่าพวกนี้มันเรียงกันยังไงนะครับ ซึ่งก็เรียงแบบนี้ แล้วก็พอกลับเศษส่วนนะครับ มันก็จะเป็นหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนตัวนี้นะครับหนึ่งส่วนตัวนี้เยอะสุดรองลงมาคือตัวนี้และนี้น้อยสุดนะครับ ก็จะ b บวก c ลบ a นะครับ มากกว่าเท่ากับหนึ่งส่วน a บวก c ลบ b ตอนนี้ผมก็จะมองเดี๋ยวนะครับ มอง sequence อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งกับอันที่สองนะครับ แสดงว่าตอนนี้ อันนี้เรียงจากมากไปน้อย อันนี้ก็เรียงจากมากไปน้อย ดังนั้นถ้าเราเอาตัวนี้คูณตัวนี้ ตัวนี้คูณตัวนี้ ตัวนี้คูณตัวนี้แล้วบวกกันเนี่ย มันก็จะตรงตรงนี้ แล้วมันก็จะมากกว่าการคูณแบบอื่นนะครับ ดังนั้นผมก็จะได้ทันทีว่า a นะครับ ส่วน b บวก c ลบ a บวกกับ b ส่วน a บวก c ลบ b นี่คือคูณกันตามอันดับ เรียงเลยนะครับ บวก b ลบ c เนี่ย มันมากจะมากกว่าหรือเท่ากับการคูณแบบอื่นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องเล็งว่าเราจะเอาคู่ไหนเจอคู่ไหนอะไรอย่างนั้นนะครับ ผมจะเอา b ก่อนแล้วค่อย c แล้วค่อย a อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลอกมา อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันผมก็บอกได้อีกครับ ผมเรียงตามเทคนิคที่เราชอบใช้นะครับ ก็คือตัวเนี้ยตัวเดิมนะครับ ยังไงมันเป็นตัวมากสุด มันก็จะมากกว่าเท่ากับการสลับแบบอื่นอีกนะครับ ซึ่งก็คือผมใช้ C นะครับ แล้วก็ A นะครับ แล้วก็ B นะครับ อันนี้สังเกตว่าที่ที่ผมเล็งอย่างนี้เพราะว่าอันนี้เวลาเวลาเอาหนึ่งบวกสองเนี่ยมันจะมีบวก C มันก็จะเหมือนตรงนี้นะครับ เวลาเอา C บวก A มันก็จะเหมือนตรงนี้เรา A บวก B มันก็จะเหมือนตรงนี้นะครับ ดังนั้นผมเอาหนึ่งบวกสองนะครับ แล้วก็จัดรูปจัดรูปนิดนึง เดี๋ยวเพิ่มหน้าก่อนนะครับ ผมก็เอาหนึ่งบวกสองเนี่ย ฝั่งซ้ายก็คือสองเท่าของตัวในโจทย์นะครับ ดังนั้นผมตั้งชื่อในโจทย์ก่อนเนาะ ก็คือสมมุติเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้คือตัวโจทย์เนี่ยคือ L แล้วกันนะครับ left hand side เนี่ย ดังนั้น ตรงนี้คือตัวในโจทย์ ดังนั้นเวลาเอาหนึ่งกับสองบวกกันเนี่ย ฝั่งนี้เราก็จะได้สองเท่าของตัวในโจทย์นะครับ ผมเขียนเป็น สอง แอล นะครับ ก็จะมากกว่าเท่ากับ แล้วก็จัดรูปฝั่งนี้ครับ เนี่ยตัวส่วนเหมือนกัน ดังนั้นก็เอานี้บวกนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะเป็น b บวก c นะครับ ส่วน b บวก c ลบ a บวกกับ a บวก c นะครับ ส่วน a บวก c ลบ b แล้วต่อมาก็เป็น a บวก b ส่วน a บวก b ลบ c อย่างนี้ แล้วก็จัดรูปต่ออีกนิดนึงนะครับ ถ้าเราย้ายข้าง L ไปตัวหนึ่งครับ มันก็จะเหมือนทันทีนะครับ ก็คือ L ก็จะมากกว่าเท่ากับย้ายข้าง L ไปลบเนี่ย สังเกตนะครับ เนี่ย b บวก c ลบ a ตรงนี้ก็มี b บวก c ลบ a แล้วมี a ดังนั้นพอย้ายไปลบเนี่ยมันจะอยู่ในรูปนี้ครับ แล้วก็อีกอันเหมือนกันนะครับตรงที่ว่า พอย้าย L ไปลบเนี่ย a บวก c ลบ b เนี่ย a บวก c ลบ b เนี่ยพอย้ายไปลบมันก็จะมีลบ b เหมือนกันนะครับ บวกกับ a บวก b ลบ c นะครับ ตรงนี้มันก็จะมี a บวก b ลบ c แล้วก็มี c ตรงนี้ ดังนั้นพอเราย้ายย้ายไปลบเนี่ยมันก็จะมี a บวก b ลบ c เหมือนกันนะครับดังนั้นมันก็เลยออกมาแต่ละอันก็คือหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งหมดเลยนะครับ ก็เลยออกมาเป็นสาม สรุปว่าเราพิสูจน์ได้แล้วว่า L เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับสาม ซึ่งก็จะตรงกับ ในโจทย์ข้อ ยี่สิบห้า นั่นเอง โอเคครับ ตอนนี้ก็จบข้อ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe ขอเชิญชวนให้กด subscribe นะครับ เพื่อติดตามคอนเทนต์ทางคณิตศาสตร์เรื่อยๆนะครับ มีตั้งแต่ม.ปลาย สอวน ป.ตรี ป.โท ป.เอกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ